สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปนี้เราก็อยู่ในแอป mcash นะครับหาเงินออนไลน์นั่นเองนะครับสำหรับใครที่จะทำการเล่นเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับเล่นได้ทั้งคนลาวนะคนพม่าแล้วก็คนเมียนมานะทุกคนหรือประเทศอื่นๆที่อยากเล่นก็สามารถทำได้นะแล้วก็สามารถถอนออกได้ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับการเล่นของเรากันดีกว่านะครับซึ่งการถอนตรงนี้นะครับผมได้ทำคลิปไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับเผื่อใครสนใจที่จะดูวิธีการสมัครนะครับแล้วก็ดูวิธีการเช็คดูว่าประเทศของเพื่อนๆมีหรือเปล่านะทุกคนลองไปดูได้เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับการหาคะแนนของเรากันดีกว่านะครับว่าจะหากันยังไงนะครับสังเกตนะครับคำว่า play now นะทุกคน play game นะครับที่เป็นสีน้ำเงินเมนูสีน้ำเงินนะครับเดี๋ยวผมติ๊กให้เพื่อนดูนะ สำหรับเมนูแรกตรงนี้นะครับที่เราจะเล่นกันนะทุกคนสังเกตเมนูตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆนะครับกดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับหลังจากที่เพื่อนกดคลิกเข้ามาเดี๋ยวผมขออธิบายก่อนนะครับสำหรับเมนูแรกนะทุกคนตัวนี้นะครับเป็นเมนูแรกจะแสดงนะครับสำหรับตัวเกมนะครับที่เพื่อนๆที่จะทำทำการเล่นนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะคะแนนทั้งหมดทางด้านขวามือของเรานะทุกคนจะมีอยู่ที่ สองพันยี่สิบหก คะแนนสังเกตเกมด้วยนะทุกคนตัวไหนคะแนนเยอะๆแสดงว่าการหาคะแนนค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับตัวต่อมานะครับถ้าเพื่อนๆนะครับทำการเปิดทิ้งไว้หนึ่งนาทีนะครับสังเกตนะเปิดทิ้งไว้หนึ่งนาทีนะเพื่อนๆจะได้รับอยู่ที่สามสิบสองคะแนนนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าเกมอื่นที่คุ้มๆมีไหมมียี่สิบสองคะแนนต่อนาทีมีอยู่นะ มีอยู่สิบสามคะแนนต่อนาทีมีอะไรอีกก็มีไม่เยอะนะทุกคนก็จะค่อยๆโผล่มาเรื่อยๆนะครับหลังจากที่เพื่อนๆกดไปที่ Play Now แบบนี้เรียบร้อยให้เพื่อนๆนะครับกดติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับหลังจากที่เพื่อนๆกดติดตั้งเสร็จสิ้นนะครับจะมีคำว่า My App อยู่นะนี่สังเกตคำว่า My App ทางด้านขวามือนะครับเมนูทางด้านขวามือของเรากดคลิกเข้าไปได้เลยสำหรับตรงนี้นะครับสังเกตตัวเกมของผมนะครับที่ได้ทำการดาวน์โหลดมานะทุกคนตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆนะครับทำการกดคลิกเล่นได้เลยถ้าโผล่เกมแบบนี้แสดงว่าเพื่อนๆนะครับสามารถหาคะแนนได้แล้วเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับตรงนี้นะครับเงื่อนไขก็คือเพื่อนๆต้องทำการเปิดเกมนี้ทิ้งไว้หนึ่งนาทีนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะสามารถเล่นแล้วก็รับเหรียญได้หรือเปล่านะครับเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องเล่นเกมนะแต่ใครจะเล่นก็สามารถทำได้นะครับตัวนี้เพียงแค่เพื่อนๆเปิดทิ้งไว้นั่นเองนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเราเล่นไปแบบ เรื่อยๆละกันนะทุกคนว่าการหาคะแนนของเราเนี่ยมันจะได้เร็วไหมนะครับจับเวลาได้เลยนะทุกคน หนึ่งถึงสอง นาทีเดี๋ยวมาดูกันว่าสามารถรับได้ไหมอ่ะเดี๋ยวผมค่อยๆเล่นไปแล้วกันนะทุกคนการเล่นตัวนี้นะทุกคนไม่มีผลต่อคะแนนนี่นี่นี่สังเกตทุกคนสังเกตนะตรงนี้นะ นี่คะแนนโผล่ขึ้นมาเมื่อกี้หกสิบหกคะแนนนะครับหกสิบหกคะแนนเมื่อกี้เองนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับเรากดออกไปก่อนนะจะสามารถกดออกได้ไหมเนี่ย กดไปที่เมนูหลักอ่ากดไปที่เมนูหลักของเรานะเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมกดไม่ออกอ่าสังเกตคะแนนของเรานะทุกคนสังเกตคะแนนของเราตรงนี้นะครับบวกเพิ่มมาแล้วเป็นหกสิบหกคะแนนนะครับมาดูที่เมนูหลักของเรากันดีกว่านะครับว่าถ้ากดออกตัวนี้คะแนนของเราก็จะบวกเพิ่มแบบนี้ผมว่าหาคะแนนง่ายมากๆเดี๋ยวเราจะเล่นประมาณ สองถึงสาม นาทีลองดูแล้วกันนะทุกคนเล่นไปเรื่อยๆแล้วกันนะทุกคนว่าเราจะสามารถรับได้ไหม อ่าเปิดทิ้งไว้แบบนี้ได้เลยหรือใครจะเล่นก็สามารถทำได้นะถ้าใครมีเวลาแต่ถ้าใครไม่มีเวลาก็เปิดมือถือทิ้งไว้ก็สามารถทำได้เช่นกัน อ่านี่ตอนนี้เราก็ค่อยๆเปิดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ น้ำจะเต็มแล้ว เออแล้วตัวไหนเนี่ย อืมไม่ได้อ่ะอ่าตรงนี้แล้วกัน จะได้ไหมจะได้ไหม อืมตรงไหนอีกเนี่ยอ่าตรงนี้ก่อน อ่าน่าจะหมดแล้วเอ้ยใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว อ่าเต็มไปที่เรียบร้อยแล้วนะก็เล่นสะสมคะแนนไปเรื่อยๆหรือถ้าใครเปิดทิ้งไว้สามารถทำได้นะ เฮ้ยคะแนนโผล่มาเฉยเลย อ่าโอเคนะทุกคนก็ทำการกดคลิกถัดไปเดี๋ยวผมจะทำการเปิดทิ้งไว้สักสิบนาทีลองดูนะทุกคนว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือคะแนนของเราจะเปลี่ยนไปมากแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาลองทำลองดูนะเอาสักสิบนาทีลองดูกัน หลังจากที่เราผ่านไปประมาณ ห้าถึงหก นาทีเรียบร้อยแล้วนะทุกคน สิบ นาทีคงทนไม่ไหวนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าเราจะได้รับอยู่ที่กี่คะแนนกันนะครับทำการกดคลิกแล้วมาดูที่ตัวเกมกันดีกว่านะครับสังเกตตัวเกมของเรานะทุกคนคะแนนบวกเพิ่มเป็นสองร้อยแปดสิบคะแนนเพียงแค่นี้เองนะทุกคนผ่านไปไม่นานนะครับทุกคนคะแนนของเราก็บวกเพิ่มเยอะไปพอสมควรนะครับเพื่อนๆก็ลองไปเล่นดูได้นะสำหรับการหาคะแนนของเราในเกม mcash นะการหาคะแนนสังเกตคะแนนของผมนะบวกเพิ่มเป็น สี่ ร้อยแปดสิบ คะแนนแล้วนะทุกคนเพิ่งเล่นไปประมาณ ห้าถึงหก นาทีเองนะทุกคนคะแนนของเราก็บวกเพิ่มเยอะไปพอสมควร ตัวนี้นะทุกคนผมยังไม่ได้เจอสำหรับการดูวิดีโอเลยนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นการเล่นเกมเล่นตามเนื้อเรื่องนะครับ ลองไปเล่นดูได้นะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิป มาดูกันดีกว่านะครับสำหรับการถอนนะครับ คลิกที่ Wallet ได้เลยสำหรับตรงนี้นะครับ กดคลิกที่ หนึ่งครั้งนะทุกคนคลิกตรงนี้หนึ่งครั้งนะนี่สำหรับเมนูตรงนี้นะทุกคนหนึ่งครั้งได้เลยนะ หลังจากนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆนะทุกคนดูเป็นแล้วนะทุกคนหรือดูไปแล้วเฮ้ยพี่ประเทศของผมทำไมไม่มีเลยสังเกตตรงนี้นะทุกคนสามารถแก้ไขประเทศได้นะทุกคนแก้ไขประเทศได้สำหรับใครที่เป็นประเทศลาวเมียนมากัมพูชาแบบนี้นะทุกคนหรือประเทศไทยสามารถพิมพ์ตรงนี้ได้นะทุกคน L A อ่ะลองไปสปปลาวลองดูนะจะมีไหม นี่เห็นไหมก็ยังมีอยู่นะ นี่สปปลาวนะครับก็ยังมีอยู่นะครับเดี๋ยวพิมพ์เป็นไทยเหมือนเดิมนะทุกคนอ่าเป็นไทยเหมือนเดิมการถอนนะทุกคนส่วนมากก็จะเป็น PayPal ทั้งนั้นเลยนะทุกคนที่มีเฉพาะการถอนของ mcash ครั้งนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับการถอนของเราว่าจะใช้คะแนนอยู่ที่เท่าไหร่มาดูนะทุกคนกดคลิกหนึ่งครั้งนะครับทำการกดคลิกที่ next สำคัญมากเลยนะครับสำหรับตรงนี้นะครับให้เพื่อนทำการป้อนอีเมลนะครับสำหรับการถอนของ PayPal ไปก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆไม่ป้อนก็จะไม่แสดงโผล่ขึ้นมานะทำการกดคลิกตกลงหนึ่งครั้งก็จะโผล่แบบนี้ขึ้นมาสำหรับการถอนขั้นต่ำนะทุกคนสำหรับตรงนี้นะครับก็จะใช้คะแนนอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน คะแนนในการแลกสองดอลลาร์นะครับ สี่หมื่น เหรียญจะใช้คะแนน หรือได้รับอยู่ที่สามดอลลาร์ หกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เหรียญนะครับได้รับอยู่ที่ห้าดอลลาร์ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับได้รับอยู่ที่สิบดอลลาร์นั่นเองนะครับก็ลองไปถอนดูได้นะเผื่อใครสนใจลองไปเล่นดูได้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปถือว่าหาคะแนนง่ายมากๆไม่จำเป็นต้องดูโฆษณาก็สามารถทำได้เช่นกันนะโอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้กันด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ